สวัสดีครับ ผมชื่อคุณหมี
วันนี้
วันนี้ผมจะมาให้ฟังครับ
อ่า
แบะ
ทออะ
ทออะ
ดอ
ดอทะ แบะ
ประ
ระทะแบะดีมา สี
สือ
สือ
ประ
ระทะ แก
จะ
จะ
เอา
เอา
ไป
ไป ไว้
เจ้า
เจ้า
กอแอ
แกว่า
เอา
เอาที่
มัน
มัน
ดออะงอ
ดะ
ดัง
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 ดังนะ
งอ
นออะ
บอ
นอบะ
งับ
นะ
งับ
นับ
งับอะไร
นับขา
เจ้า
เจ้าลูลู นับขาแบะดีแบะดี
ไม่
ไม่
พอ
ฮอ
พอ
พอจะ
ใจ
ใจ I said
อ่าฮะ
แต่จับลูลูวะ
ไว้
ไว้และเอาเมื่อที่ลูลูสันที
วอ
วอ
อะ
อะ
ง
นอ
วัง วัง
วัง
ระ
ระวัง ชาลี
เสี
เสียใจที่ลูลูนับขาแบะดี
แต่
แต่
ก็
ก็
เสีย
สี
เสียใจ
เสียใจที่แบะดีที่ลูลูชาลีว่าลูลู
ระ
ระ
วัง
วัง
นะ
นะ
ยา
ยาว
ยา
ยา
ไป
ใบ
กัด
กัด
ใคร
ใคร
เขา
ขา
เขา
เขา
ขอ
คอ
อะ
อะ
ง
งอคะ
ขัง
ขัง
ไว้
ไว้ ชาลี
จับ
กับ
จับ
จับลูลู
ขัง
ขัง
ไว้
ไว้ ลูลูมา
ไม่รัก
ไม่รักเบ็ตตี้
เพราะ
เพราะเบ็ตตี้มา
ที
ที
ไร
ไร
ก็
ก็ดีลูลู
วอ
วอ
อะ
อะ
น
นอวัน วันนี้ วันนี้เบ็ตตี้
เอา
เอามา
แวะ
แวะ
มา
มา ชาลี
ให้
ให้ลูลู
ไป
ไป
อยู่
อยู่
ใต้
ใต้ตู้
ตู้
ตู้
เพราะ
เพราะเบ็ตตี้
พา
พา
หมา
ไม้
หมา
มา
ตัว
ตัว
โต
โต
มา
มา
กับ
กับและ
แก
แก
หนึ่ง
หนึ่ง
ตัว
ตัว ขอบคุณครับ